สวัสดีค่ะ พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะพี่จะมาบอกของฟรีนะคะ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ มีทั้งหมด สี่ ชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
map แรกนะคะที่เราจะพูดถึงก็คือ map Spotify Island นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะยังเป็น Stray Kids อยู่ใช่ไหมคะ แต่เร็วๆนี้จะเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นอีกธีมหนึ่งที่เข้ามานั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีไอเทมฟรีนะคะให้รับได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือผ้าคลุมอันนี้นั่นเองนะคะบอกเลยว่าโอ้โหเท่มากเลยทุกคนดูดิ เออ มันเป็นหนามๆนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็เออครอบหัวด้วยนะคะ เป็นฮูดเลยนะคะ แล้วก็มีผ้าแบบบานๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยถ้าใครมีอันนี้นะเท่มากๆนะคะ ก็ข่าวบอกว่าอันนี้จะรับได้ฟรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปนะคะ ว่าที่เราจะรับฟรีได้อีกมีอะไรนะคะ ของชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะมาจาก map เอ่อ Walmart Land นั่นเองนะคะ ในไม่ช้านี้นะคะ จะมีธีมใหม่เข้ามาเหมือนกันนะคะ และของที่เราจะรับได้ฟรีนะคะ นั่นก็คือเอลนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะเป็นตัวที่เอาไว้อยู่บนไหล่นั่นเองนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์ของ Walmart Land อยู่ด้านบนหัวนะคะ ก็น่าจะเข้ามากับธีมวันคริสต์มาสหรือเปล่านะ เพราะว่าเดือนหน้านี่ค่ะก็เข้าสู่เทศกาลแล้วนะคะ เข้าสู่เดือนเทศกาลถึงต้องบอกแบบนี้นะ นี่นะคะน่ารักมากเลยนะคะ ต้องถอดหัวออกนะคะ เดี๋ยวมองเห็นไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปนะคะ ว่าที่เราจะรับฟรีได้อีกมีอะไรนะคะ map ต่อไปนะคะก็คือ map Shimmerville นั่นเองนะคะ map นี้เคยแจกของมาแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ ใครยังไม่เคยรับไปรับดูนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นกระเป๋าฟลามิโก้แล้วก็เป็นตัวอะไรสักตัวอยู่บนหัวนะ เออจำไม่ได้นะคะ และของที่เราจะรับได้ฟรีนะคะ ก็ยังเป็นของน่ารักน่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะ กระเป๋าน้องยูนิคอร์นนะคะ น้องหลับอยู่นะคะ เป็นแบบนี้เลยน่ารักมากเลยนะคะ แบบนี้พี่ว่าแจกของน่ารักทุกชิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องรอแบบอัปเดตนะคะ น่าจะมีกิจกรรมให้เล่นแล้วได้รับเอาเจ้ากระเป๋านะคะ ที่เป็นม้ายูนิคอร์นหลับอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปนะคะว่ามีอะไรอีกนะคะ map ต่อไปที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือ เอ็น เอฟ แอล Quarterback Simulator นั่นเองนะคะ ของชิ้นต่อไปที่เราจะรับได้นะคะ ก็ต้องเป็น ห้าหมื่น ไลค์นะคะ เมื่อวันก่อนเรารับไปแล้วที่ หนึ่งหมื่น ไลค์ได้เป็นหมวกกันน็อกที่เป็นลายวัวใช่ไหมคะ พอครบ ห้าหมื่น ไลค์นะคะ เราก็จะได้รับของฟรีอีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือกระเป๋านมวัวนั่นเองนะคะ นี่เป็นกระเป๋าน่ารักมากๆนะคะ เป็นสีฟ้าแล้วก็มีลายเป็นลายนมด้วยนะคะ ของชิ้นนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะต้องให้ได้ ห้าหมื่น ไลค์นะคะ เขาถึงจะปล่อยมาให้เรารับนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ วันก่อนยังไม่ถึงหมื่นไลค์เลย ตอนนี้ปาไปจะ สองหมื่น แล้วนะคะ และนี่นะคะก็เป็นไอเทมทั้ง สี่ ชิ้นนะคะ ที่ได้รับการยืนยันจากข่าวนะคะ ว่าจะได้รับฟรีนะคะ ถ้าเกิดมีการผิดพลาดยังไง อันนี้ก็ต้องขออภัยเนาะ แต่อันนี้มาจากข่าวนะคะ ว่าทั้งสี่ชิ้นนี้เราจะรับได้ฟรี อันนี้ก็ต้องรอดูนะคะ น่าจะเร็วๆนี้แล้วนะคะ น้องๆชอบชิ้นไหนกันบ้างคะ พี่ทายนะว่าน้องๆต้องบอกว่าชอบหมดเลย เพราะมันเป็นของฟรี โอเค อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า